ฤดูฝนนะครับเป็นช่วงฤดูฝนก็จะมีฝนตกนะครับ มีน้ำบ้างนะครับ ตามแหล่งน้ำตามท้องทุ่งนานะครับ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาหานะครับมาหาปลวกนะครับ เพื่อที่จะให้อาหารไก่นี่ผมขุดไว้ ก่อนแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก่อนที่จะลงคลิปนะครับ ก็เลยนึกได้ว่า อยากให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเช้านี้นะครับ ผมก็ออกมาหา ปลวกนะครับ ก็ไม่เจอนะครับ ก็ขุดให้ไก่ครับนี่นะครับดูนะครับ ช่วงหน้าฝนนะครับ ก็จะขุดง่ายหน่อยนะครับนี่นะครับ ก็จะไม่แข็งนะครับ อันนี้เป็นปลวกเก่านะครับ ซึ่ง น่าจะเป็นช่วงปีที่แล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นสีเข้มๆนะครับ สี น้ำตาลน้ำตาลเทาๆนะครับนี่นะครับพาเพื่อนๆมาขุดนี้เอาให้ ไก่ครับทีนี้มีลูกไก่นะครับ ลูกไก่ฟักมาประมาณ 4-5 แม่นะครับ แล้วก็นี้ก็เป็น ปลวกข้างๆครับที่เพิ่งสร้างใหม่นะครับอันนี้น่าจะเพิ่งสร้างใหม่ไม่นานนะครับ เพราะว่าดินยังอ่อนแล้วก็ยัง ไม่สูงไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับขุดง่ายครับ ก็เจาะไปนะครับเชาะเดียวก็เจอนะครับ จะเป็น ตัวอ่อนเยอะมากนะครับ ตัวนี้นะ รังนี้เป็นรังใหม่นะครับ แล้วก็จะมีตัวอ่อนของปลวกเยอะมากนะครับเพื่อนๆได้ดูครับนี่นะครับ ขุดง่ายนะครับ รังเปราะบางนะครับ ไม่หนานะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขุดนะ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับนี่เอาแล้วก็ จะเอาไปใส่ถุงแบบนี้นะครับ นี่เป็นถุงหัวอาหารนะครับ ที่เรานำมานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เอามานะครับ เตรียมให้ไก่นะครับนี่นะครับ เราก็ส่องดูนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นอาหารชั้นดีสำหรับลูกไก่นะครับ กับแม่ไก่ซึ่งไก่ก็จะได้เขี่ยให้ลูกๆแบบนี้นะครับ ผมก็จะเอามาเทนะครับ เอามาเทมาโรยๆแบบนี้นะครับ ซึ่งไก่ก็จะได้ มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับแม่ไก่นะครับ ก็จะเขี่ยให้ลูกกินแล้วก็อันนี้นะครับ ลูกไก่ก็จะรอคอยนะครับ ที่แม่ เขี่ยนะครับนี่ครับปลวกที่เอามาก็เอาไว้แบบนี้นะครับนี่ลูกไก่ก็ได้แล้วจะวิ่งนะครับ แม่ไก่ก็จะเขี่ยแบบนี้นะครับ ก็ ทำให้ลูกไก่ร่าเริงนะครับนี่ร่าเริงแล้วก็วิ่งแล้วก็เขี่ยเองจิกเองได้นะครับ นี่คือเป็นลูกไก่ อายุไม่เกิน 20 วันตัวนี้นะประมาณ 20 วันน่าจะประมาณนั้นนะครับ 20 วันต้นๆเศษๆนะเพิ่งวางลงครับตัวนี้ก็จะ เกือบ 20 วันแล้วตัวนี้นะครับนี่อย่างเล็กๆนะครับ วางแล้วนะครับนี่ให้มาเพื่อนๆได้ดูนะครับ ลูกไก่แข็งแรงดีนะครับ ผมแข็งแรงดีชุดนี้นะครับ ยังไม่เจอโรคภัยไข้เจ็บนะครับนี่ครับให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับนี่ครับแม่ไก่กับลูกไก่นะครับ แล้วก็ให้ดูอีกหนึ่งนะครับนี้นะครับเป็นแม่ไก่นะครับที่ อีกชุดหนึ่งที่โตแล้วนะครับ อันนี้เป็นชุดสีดำนะครับ เป็นชุดบิ๊กกัปนะครับ เป็นลูกน้อยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เป็นลูกของบิ๊กกัปนะครับ ผม สองตัวนะ แล้วก็นี่นะครับเป็นรุ่นโตนะครับรุ่นสีดำนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆได้ดูนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ไก่ที่ให้เพื่อนๆได้ดู นักก๋วยเตี๋ยว อันนี้นะครับ อันนี้เป็นลูกไก่ครับ แล้วก็จะพามาดูนะครับนี่ไก่หนุ่มที่จับขังเอาไว้นะครับ ก็ขังเอาไว้ก่อนนะครับ ยังไม่มีคลิปนะครับ เพราะว่าสาวกคลิปยังรออยู่นะครับ ก็มีหลายคนจองไว้เป็นบางตัวนะครับ ผมก็อันนี้นะครับเป็นไก่หนุ่มนะครับ สีขาวนะครับนี้ครับไก่สีขาวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมที่แจ้ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆจองไว้แล้วนะครับ เป็นแจ้หัวบากนะครับ น่าจะประมาณอีก10 วันนะครับ ว่าประมาณนั้นนะครับ จองไว้นะครับ รอดูนะครับ ถ้าหลุดจองเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ ผมนี่นะครับ เป็นแจ้หัวบากนะครับ อันนี้สวยนะครับ สวยนะครับ มีคลิปตอน4 เดือนนะครับ เพื่อนๆก็ได้ดูแล้วนะครับสำหรับท่านที่จองไว้วันนั้นก็ให้ดูคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ แจ้ตัวนี้นะครับ สวยเหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับ ดีดแล้วนะครับ ดีดแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมคึกแล้ว <laughs> อันนี้เริ่มคึกแล้วนะครับ ดูจากทรงขนนะครับ นี่ครับ ดูจากขนนะครับคึกแล้วนะครับ ไม่นานนะครับ ตัวนี้นะครับ มีคลิปแน่นอนนะครับ ไม่นานนะครับ รอก่อนนะครับ รออีกไม่กี่อึดใจนะครับ ตัวนี้นะครับ คึกแล้วนะครับ สภาพน่าจะพร้อมที่จะมีคลิปแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับตัวนี้นะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็น่าจะมีคลิปไม่นานนะครับผมรอคอยกันสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นคู่เกิดนะครับ คู่เกิดชุดเดียวกันเลยนะครับ เป็นพี่น้องกับชุดแดงจุกนะครับ ที่ปล่อยไปเมื่อรอบเดือนที่แล้วนะครับ อันนี้นะครับยังอยู่นะครับ ก็รอคลิปนะครับนี่ครับ ไม่นานนะครับสำหรับตัวนี้กับตัวแจ้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ผม แล้วก็จะไปดูอีกตัวนะครับ เป็นสีขาวนะครับ อันนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ ผมนี่นะครับ ครับผมนี่นะก็ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ผมนี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เหลือตัวนี้แล้วก็อีกสักตัวสองตัวนะครับ มีอีกสองตัวนะครับ สีขาวนะอันนี้จะเป็นชุดนี้จะเป็นชุดลูกพ่อไอบากนะครับ หมูมิดบินเขาหรือลั่นนะครับ เป็นพ่อชุดก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่คอมเมนต์มาถาม แล้วก็พูดคุยกันด้วยนะครับ ก็ห่างหายไปชุดใหญ่นะครับชุดนี้ <laughs> ก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่ารอนะครับ รอไก่ให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับ ตอนนี้ก็กำลังดูแลลูกไก่อยู่นะครับ ลูกเจี๊ยบนะครับ ก็ลงมา 4-5 แม่แล้วนะครับ 4-5 คอกแล้วนะครับ ก็กำลังเตรียมลูกไก่ชุดใหม่นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆที่จองลูกไก่ด้วยนะครับ นี่ลูกไก่ก็โตเร็วมากเลย <laughs> ตอนที่จองนั้นตัวเล็กนะครับ พอมาดูวันนี้โอ้โห ตัวโตเร็วนะครับโตเร็วเสียดายนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆที่จองแม่ไก่ด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ยกคอกด้วยนะครับขอบ